ติดตั้งพัดลม Y Z เซนเซอร์
Percocet, yeah, Miley Percocet, big Percocet, yeah, Miley Percocet, big Represent, yeah,
ทำเองมันค่อยถูกใจ
chase a chick,
พัดลมโซนิกนะครับ ไม่ได้ต่อรถอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ
fuck it, mask
พัดลมโซนิกจะเล็ก
mask on,
นะครับผม ถ้าเป็นของพวกร้อย L มันจะใหญ่ไปนะครับผม มันจะจะชนตรงนี้นะครับผม มันจะเต็มหม้อน้ำพอดีเลย แต่ตัวนี้มันจะเหลือไว้นิดนึง แต่แรงกว่านะครับผม พัดลมโซนิก เปิดปิดเซ็นเซอร์ด้วยอุณหภูมิ เก้าสิบ เก้าสิบห้า นะครับ ของโซนิกเดิมๆมันเปิดที่ร้อยองศานู่นนะครับ ผมไม่เคยเห็นมันเปิดสักทีโซนิก แต่รถสูตรนี่มันมันร้อนนะครับ ยิ่งเป็น Y Z นะครับ ท่อเขามีสองฝั่งนะครับผม เวลาเดินเบามันจะร้อนเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว F มันก็จะร้อนเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่ารอบมันจัดนะครับกำลังอัดก็บีบสูง นี่ถ้าเอาไปปีนเขาก็ลำบากนะครับผม รถมันพุ่งแรงเกินนะครับ เราต้องเอ่อเลียเลียขึ้นไปหน่อยนะครับผม คลัตช์นะครับผมเปลืองคลัตช์ชิบหายเลยครับเอาไปปีนเขา แล้วบิดนิดหน่อยมันก็พุ่งนะครับ จะตกเขานะครับผมว่า <laughs>